กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับสาวเจยคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ้อกันยามเช้าๆ ตอนนี้ สิไปไสเจย ถือคุถืออีหยังอะ สิไปไสถือคุนะ ถือคุไปไส ไปไสเนาะ คิดพี่น้องเอ้ย ยังคิด สวัสดียามเช้านะ ตอนเช้าๆ มื้อนี้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ขี้ตะเว็นกำลังสิขึ้น ท้าวเจิด ท้าวเจย <laughs> ท้าวเจิด นั่งเฝ้าเป็ดพี่น้อง เกือเป็ดน้อยเพิ่น เป็ดน้อยเพิ่นจักโต 2 4 6 8 10 11 โตพี่น้อง ท้าวเจย เป็ดท้าวเจย พอมีให้ท้าวเจยเลี้ยง เพราะว่าท้าวเจยบ่มีเป็ด บ่มีเป็ด บ่มีไก่ แล้วก็เลยพอมีเอาเลยให้มาเลี้ยงเอา มื้อนี้เฮาว่าเฮาสิไปยามตุ้มกุ้งพี่น้อง ไปกับท้าวเจยคือเก่าพี่น้อง อยู่หนอง อยู่ฝายเฮาพุ้นแหละ เฮาใส่กุ้งไว้มื้อวานนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ เอ้า เป็ดใหญ่พอมีมาญาดกิน ไปเลยพี่น้อง กำลังย่างไป ย่างลงทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไถฮุดนาก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังจักสองสามมื้อกูว่าจัก ไถผู้เดียว เดียวสองสามคน <laughs> ท้าวเจยกับท้าวกิดได้มาไถซอย แต่ว่าดำละไฮ่ก็ขึ้นเด้อพวก ไถซอยก็ซอย สองสามไฮ่แล้วขึ้น โอ้ อยู่พุ้นละ ฝายเฮาพุ้นละ เพื่อสิฮอดพี่น้อง ขี้ตะเว็นกำลังขึ้น ชมบรรยากาศยามเช้าๆ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดนาข้อย คือบ่มีน้ำบ่มีใน คือนาผู้อื่น นาผู้อื่นนะเขาดำไฮ่ดำนาหมดเลย เจ้ารถก่อนที่ไถยังแห้งขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง มีฟ้าบ่มีฝน อันนี้ยังบ่ทันได้ไถฮุดพี่น้อง ไถยังบ่แล้ว แต่เจอมาไถผู้เดียวซะดอก โอ้ย บอกตอนนี้ก็ย่างก็สิล้มแล้ว สะดุดล้มแล้วพี่น้องเอ้ย แกบอกมาไถผู้เดียวแล้วสะดุดสิล้มแล้ว สิขาหักขาเพแล้ว รถไถเฮาก็จอดไว้นี่แหละตั้งแต่เมื่อคืน จอดคานี่เลย คาไฮ่นาเลยพี่น้อง ก็ไถขึ้นมาได้คานะ ไถอีห้างเฮานี่แหละ ก็สะดุดคือกัน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ลายตา ลายหูลายตากันเลย สิล้ม ขี้ไถเนาะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง สิฮอดแล้วพี่น้อง ทางย่างก็เป็นก้อนขี้ไถเนาะ ก็เลยอยากสะดุดล้มแหน่จักหน่อย ฮอดแล้วพี่น้อง งัวพ่อใหญ่ อันนี้ควายน้อยเฒ่าเจ้ยบ่จัก บ่เฒ่าเจ้ย ควายน้อยไผอันนี้ ว่าว่าซั่น บ่จักควายเจ้าของ ควายน้อยเพิ่นพี่น้อง ควายแม่ลูก มีควายสองโตพี่น้องเอ้ย ควายเฒ่าเจ้ยนะ ควายนี่ก็ย้านคนพี่น้องเอ้ย ควายก็ดี มันบ่ได้เฮ็ดหยังกะ ยามนานี่เราจักสิไปเลี้ยงไสพี่น้อง ให้เฒ่าเจ้ยจูง จูงควายน้อยเจ้าของ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดหนองฝายเฮาละ สิมายามตุ้มกัน ตุ้มกุ้ง บ่ได้ใส่เหิงแล้วพี่น้อง ก็มาใส่เมื่อวานนี่ ไปลุ้นกันเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ ให้เฒ่าเจ้ยลงเอาบ่เนาะ
ไอ้ลงเอา
เข้าหัวนะพี่น้อง น้ำจับบอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีประตู <laughs> เฒ่าเจ้ยมาเพิ่นมาจับลูกนกพี่น้อง <laughs> สิเอาไปหยังครับ
จัก
อ้าว บ่จักแนว เอาไปเลี้ยงบ่
ตกลงมาได้ใช่
เอามาแล้วฮังมันแล้วเหรอ ไป ลงกุ้ง ลงฝายพี่น้อง ลุ้นตุ้มกุ้งนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ เฒ่าเจ้ยสิลงบ่ เอาซะ สบายดีพี่น้อง มาแล้วตุ้ม ຝາຍນີ້ກະປີ້ງຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ກະປີ້ງ ປີ້ງໂພດປີ້ງໂພ. ໝາກຫອຍກໍຫົວໃຫຍ່ໆ. ໂອ້ຍ ກຸ້ງຂາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ມາກຸ້ງ. ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດີ ກຸ້ງບໍ່ຫຼາຍ. ນັ້ນຄືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຂົ້ວຮຳໃສ່ ແລ້ວມັນບໍ່ມີ ຈະ
ຈ້ະ
ເອົາຮຳເປົ່າໆມາໃສ່ກັບເຂົ້າ. ນົກມັນເດ້ຊະ
ປ່ອຍມັນກໍໄດ້ນະ.
ປ່ອຍມັນເນາະ
ປ່ອຍມັນກໍມາກິນຄືເກົ່າ.
ມັນຊິປ່ອຍນົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ມັນ ແມ່ມັນຄືແມ່ເຮົາ ມາຍັງບໍ່ເຫັນ ປາກເກືອ ເອົາກຸ້ງຂອງເຮົາ
ເທມາ ມາແລ້ວ.
ມາເຫັນແລ້ວ
ຍັງມັນຫາຢູ່.
ຄົນຢູ່ບໍ່ກຸ້ງກໍດີ ຫອຍເຮົາກໍເອົາພີ່ນ້ອງ ຕຳລະຫົວ. ປາຄືເຂົ້າບັດ
ປາຫຍັງ?
ປົກກະຕິປາບໍ່ເຂົ້າ ປາຊິວ. ໂອ້ຍ ຕຸ່ມໃຫຍ່ຍາວ ຂາຍບໍ່ມີກຸ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍກຸ້ງບໍ່ຫຼາຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະປູກະສອງໂຕ ກຸ້ງ.
ກະປູ
ກຸ້ງຂອງປາຊິວ. ບໍ່ໄດ້ກ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ອຍນ້ອຍໆ ເອົາ ບໍ່ກ້ອຍຫຼາຍ <laughs> ມັນບໍ່ມີຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍນ້ອຍໆ ເອົາ ບໍ່ຕ້ອງກ້ອຍຫຼາຍເຮົາກະ. ສາວເຈີຍຍັງນຳຫານົກ ທີ່ແທ້ນົກມັນລົງນ້ຳ ເພິ່ນຊິປ່ອຍມັນ ເພາະວ່ານົກກໍແລ່ນລົງນ້ຳ ປຽກເບິດ. ເອົາໄວ້ລັກຫົວຫຳ ແມ່ມັນຊິບໍ່ອັນນັ້ນບໍ່ ໝາຊິກິນກ່ອນບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ແມ່ມັນ ສຽງແມ່ ແມ່ໝາໄປ ມັນກໍແລ່ນໜີ ບໍ່ປ່ອຍພຸ້ນລະ. ໂອ້
ໂອ້ ເພິ່ນໜາວ
ເພິ່ນໜາວ. ສະນ້ຳ ພາຍນ້ຳເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເລິກຢູ່ໄດ໋ ຖ້ວມຫົວ ຍື່ນມືບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້ວມຫົວພໍ່ເຈີຍພຸ້ນໄດ໋ ນັ້ນກໍດີ ແຕ່ວ່າຕື້ນໆນະ ປະມານ 2-3 ເມັດພຸ້ນຈັກ ຄວາມເລິກ. ເກັບພາບບັນຍາກາດຕົວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາຍເຮົາ ປ່ອຍນົກພີ່ນ້ອງ. <coughs> ໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງສາວບົວໄລເດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ກໍກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ FC ທຸກທ່ານເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເຈີຍ ຄອມເມັນມາ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເຈີຍ ກໍຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮັກແພງກັນນານໆ ງົວເຂົ້າມາ ງົວຫາກິນຫຍ້າພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກຄົນເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.